โสดแล้วจีบได้ ส่องห้าดาราสาวโสดที่ผู้ชายอยากหมายปอง อยู่ในสถานะโสดกันแล้วสำหรับเหล่าดาราสาวในวงการบันเทิง แต่บางคนก็โสดแบบสดๆร้อนๆ แต่งานนี้จะมีใครกันบ้างมารับชมกันเลยค่ะ อันดับ ห้า เบลล่ารานี นางเอกสาวสวยที่ก็เพิ่งจะออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์กับอดีตคนรักไป และเหลือไว้เพียงความเป็นพี่น้องเท่านั้น หลังจากที่คบหาดูใจกันมานานถึง เก้า ปี โดยให้เหตุผลว่ามีความคิดและมุมมองที่ไม่ตรงกันนั่นเอง ซึ่งก็เล่นเอาหลายคนนั้นใจหายไปตามๆกัน แต่ก็เคารพการตัดสินใจของทั้งสองฝ่าย แต่ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าสาวเบลล่านั้นได้กลายเป็นสาวโสดป้ายแดงไปแล้ว งานนี้หนุ่มๆคนไหนที่รอคิวจีบสาวเบลล่าอยู่ ก็เริ่มทำคะแนนกันได้เลยละจ้า อันดับ สี่ มินพิชยา โสดมาสักพักแล้วสำหรับนางเอกสาวมินพิชยา ที่เลิกลากับไฮโซดัง หลังจากคบหากันมานานถึง ห้า ปี ซึ่งช่วงเวลาที่เลิกกันใหม่ๆ ก็ทำเอาเจ้าตัวนั้นเสียใจอย่างหนัก ไม่ออกจากบ้านมาเป็นอาทิตย์ แต่สุดท้ายก็เข้าใจว่ามันเป็นไปตามธรรมชาติ มีรักก็ต้องมีเลิก จนกระทั่งตอนนี้สาวมินก็ move on แบบสวยๆ เป็นสาวโสดอีกหนึ่งคนที่เลิศและมั่นใจขึ้นเยอะ งานนี้จะมีรักครั้งใหม่เมื่อไหร่ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป อันดับ สาม นิวเคลียร์หรรษา ดาราสาวที่ต้องเรียกว่าเป็นคุณแม่สายสตรองเลยก็ว่าได้ เพราะเธอก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องยุติความสัมพันธ์กับสามีอย่างดีเจเพชรจ้า พร้อมลดสถานะมาเป็นเพื่อนและเป็นพ่อแม่ของน้องไทก้าเท่านั้น ซึ่งเธอก็ออกมาพูดว่าไม่มีใครที่อยากจะให้ครอบครัวของตัวเองล้มเหลว แต่ด้วยทัศนคติต่างๆที่ไปด้วยกันไม่ได้ ความสัมพันธ์เลยต้องจบลง แต่หลังจากที่เธอโสดก็แซ่บขึ้นเยอะ เล่นเอาลืมว่าเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งกันเลยทีเดียว อันดับ สอง เบียร์ภัสรานันท์ นักร้องสาวสวยที่ใครๆก็หมายปองมาแต่ไหนแต่ไร แต่ตอนนั้นเจ้าตัวก็หัวใจไม่ว่างสักที เพราะกำลังคบหาดูใจกับยูทูบเบอร์ชื่อดัง แต่ทว่าล่าสุดเธอก็ออกมาประกาศแล้วว่าตอนนี้โสดสนิท พอได้เลิกรากับคนรักเก่าไปเป็นที่เรียบร้อย และดูเหมือนว่าการเลิกราในครั้งนี้จะจบไม่สวยอีกด้วย แต่อย่างไรหนุ่มๆคนไหนที่อยากจะดามใจก็ต้องต่อคิวกันไว้ได้เลย อันดับหนึ่ง เตยจรินพร นางเอกสาวไซมินิที่ครองโสดมานานหลายปี หลังจากยุติความสัมพันธ์กับพระเอกหนุ่มอาเล็กธีรเดชไป เราก็ไม่เคยได้ยินเรื่องราวความรักของสาวเต้ยกับหนุ่มๆคนไหนอีกเลย แม้จะเคยมีข่าวคุกกิ๊กกันกับเพื่อนร่วมช่อง แต่ก็ได้ออกมาปฏิเสธแล้วว่าไม่ได้มีอะไร แล้วที่สาวเต้ยโสดมานานขนาดนี้เป็นเพราะอะไรกันแน่ แต่เจ้าตัวก็ออกมาบอกว่าถ้ามีรักครั้งใหม่เมื่อไหร่ก็จะมาบอกให้ทราบกันอย่างแน่นอน